สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกม รวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal M Mobile เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการหาตัวอักษรไปขายนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวอักษรก็เป็นกิจกรรมนะครับ เป็น quest กิจกรรมหรือว่าไอเทมกิจกรรม ซึ่งตอนนี้ก็สามารถขายได้ในราคาที่ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาของขายนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเพื่อที่ว่าเราจะไปเราจะเก็บไอเทมยังไงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันรกช่องกระเป๋านั่นเองนะครับ เป็นการคัดเลือกไอเทมในการที่จะเก็บนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการที่เราจะเก็บไอเทมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าในกิจกรรมตรงนี้นะครับ ที่เขาให้เราหานะครับมือมีตัวอักษรอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวอักษรที่เขาให้หานะครับ ก็จะมีคำว่า Summer สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งคำว่า Summer สองพันยี่สิบ นี้นะครับ จะเอาไปใช้แลกไอเทมนั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมนะครับ ซึ่งไอเทมตัวอักษรแต่ละชิ้นนะครับ ที่เราจะไปหาเนี่ย แต่ในแต่ละ map มันจะมีตัวอักษรที่แตกต่างกันไปนะครับ เราจะต้องไปตามเก็บให้ครบนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของเขามีบอกอยู่ว่า ให้เราเก็บคำว่า Summer นะครับ ให้ครบสองชุดนะครับ แล้วก็เงินอีกจำนวน ห้าแสน นะครับ หรือว่า ห้าร้อยเค นั่นเอง เพื่อที่จะไปแลกเป็นไอเทมนะครับ ซึ่งไอเทมที่เราจะไปหานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแผนที่นะครับ ว่าแผนที่นะครับ แต่ละแผนที่เนี่ย แผนที่ไหนที่ drop ตัวอักษรตัวไหนบ้างนะครับ นี่ผมจะเอาทิ้งไว้ให้นะครับ นี่ก็ดูตามดูตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะทิ้งไว้ให้ว่าแผนที่นี้ตัวอักษรนี้นะครับ เราก็ไปหาเก็บตามแผนที่นั้น ซึ่งตัวอักษรผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเก็บแล้วก็หาค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หาได้นะครับ เราสามารถไปวางหาได้ เราสามารถไปหาแล้วก็ไปวางขายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมได้มานะครับเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูที่ผมได้มาก่อนนะครับ นี่นะครับ ของผมก็คำว่า Summer ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าติดปัญหาคือนะครับ ตัว M ของผมนะครับ ผมได้มาแค่สองตัวนะครับ ก็ยังขาดอีกประมาณสองตัว ซึ่ง ถามว่ายากไหมยากครับ ผมเก็บมาอีกประมาณ ผมเก็บมาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ ได้ตัว M มาตัวเดียวนะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครจะหาตอนแรกผมว่าจะเก็บให้ครบนะครับ แล้วก็ถึงจะมาบอกเพื่อนๆว่ามันแลกได้อะไรนะครับ แต่ว่ากลัวช่วงกิจกรรมของมันหมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะหมดวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ ผมก็เลย จะทำคลิปให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนไอเทมในการแลกเนี่ย ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะครับ แต่ว่าคนที่เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วเขาจะรู้ว่ามันได้อะไร ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันได้อะไรเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เปิดสักครั้งนะครับ อันนี้ก็พยายามรวบรวมตัวอักษรนะครับให้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปแลกเป็นไอเทมที่จะไปเปิดนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับ สำหรับการที่จะไปวางขายไอเทมหรือว่าการที่จะคัดไอเทมนะครับ ปัญหาของผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ก็คือ ช่องไอเทมช่องกระเป๋าของเรานะครับ ถ้าเกิดเราเก็บไอเทมทุกชิ้นนะครับ บอกเลยว่า กระเป๋าเต็มแน่นอนนะครับ เราต้องมาคอยนั่งกดลบแบบนี้ครับ ต้องมานั่งกดลบหรือว่ากดแยกไอเทมนะครับ เนี่ยครับ หรือว่าแยกไอเทมก็ได้ถ้าใครไม่กดลบนะครับ แต่ว่าบาง ไอเทมบางชิ้นมันไม่สามารถแยกได้ เราก็ต้องกดลบนะครับ อันนี้มันแยกได้ผมก็กดแยกนะครับ เพื่อเอา ชิ้นส่วนไปใช้ในส่วนอื่นนะครับ ทีนี้นะครับปัญหาก็คือถ้าเกิดเราจะมาทำแบบนี้ช่องเต็มแน่นอนนะครับ แล้วก็ เราไม่สามารถที่จะ ที่จะเก็บแบบฟาร์มแบบยาวๆได้ครับ ฟาร์มหาตัวอักษรยาวๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับว่าวิธีไหนที่เราจะหาตัวอักษรไปขายได้แบบยาวๆนะครับ ในส่วนแรกนะครับผมจะให้ไปดูที่ตลาดก่อนนะครับว่าตลาดเนี่ยเขาขายตัวอักษรกันที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะบอกว่าควรจะหาตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาดูราคาที่เขาขายตัวอักษรกันนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้แลกมากนะครับ <laughs> มาที่ตลาดเมื่อไหร่นะครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาขายกันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ไอเทมที่เป็นไอเทมกิจกรรมนะครับ จะอยู่ล่างสุดเลยนะครับ ตรงที่คำว่า อีเวนต์นะครับ ด้านล่างสุดครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าตัวอักษรที่เขาขายกันนะครับ ก็จะมีเลขสองนะครับ เลขสอง คือผมจะบอกว่าตัวไหนที่คนไม่ขายก็มีนะครับ คือมันอาจจะหมดหรือว่าหาได้ยากนะครับ ไอเทมพวกนั้นอ่ะเราอาจจะขายได้ครับ อย่างเลขสองเนี่ย ตอนนี้คนขายเยอะนะครับ สังเกตดูนะครับ เลขสองขายเยอะมากนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวอื่นครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูตัวอื่นด้วยครับ ว่าตัวอื่นของมัน มีไหมนะครับ ตัว R นะครับ ตัว R ก็มีนะครับ เลขสองมีตัว R มีตัว E มีครับ มีคนขายก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เลขสองอีกนะครับ แต่ว่าที่ผมดูมามันจะมีบางตัวที่ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ตัว E ตัว R อีกครับ เดี๋ยวดูว่าตัวไหนไม่มีนะครับ ยังอยู่ที่ตัว E ตัว R แล้วก็เลขสองนะครับ หมดครับ มีแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งไอเทมเนี่ยมีแค่นี้ตัว S นะครับ ตัว U ตัว M นะครับ ตัว ตัว M ตัว E มีใช่ไหมครับ R มีนะครับ เลขสองมี เลขศูนย์ไม่มีนะครับ แล้วก็เลขหนึ่งก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมพวกนี้ถ้าเกิดเราไปหาได้นะครับ ตามที่ผมบอกในแผนที่นะครับ ว่าตัวไหน drop ไอเทมอะไร ซึ่งไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเลเวลสูงมากนะครับ ขอแค่เราตี monster ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีขอแนะนำว่าให้ตีประมาณ หนึ่ง ครั้งถึง สอง ครั้งนะครับ ให้ monster ตายเพื่อความรวดเร็วในการที่จะเก็บนะครับ เห็นไหมครับ สรุปว่าตัว S ไม่มีนะครับ ตัว U ไม่มี อันนี้คือเลื่อนมาจนสุดแล้วนะครับ ตัว S ตัว U นะครับ ตอนนี้คือไม่มีคนวางขายเลยนะครับ ตัว S ตัว U ตัวเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งไม่มีนะครับ แต่ว่าเลขสองเนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเก็บมาวางขายนะครับ เชื่อไหมครับว่าอาจจะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมตรงเนี้ยมันทำได้นะครับ หรือว่ายังไม่รู้ว่ามันเอ่อมันทำอะไร เพราะว่าอย่างตอนแรกผมเข้ามาผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ ก็ไม่รู้ว่าคือเก็บมาเห็น แต่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมไปดูในอีเวนท์ที่เขาบอกนะครับ ก็เห็นแล้วว่ามันมีการที่จะนำในส่วนนี้ไปแลกเปลี่ยนได้ขอแค่เราสะสมคำว่า Summer สองศูนย์สองหนึ่ง ให้ได้ สอง ชุดนะครับ แล้วก็จำนวนเงิน ห้าแสน ซึ่งไอเทมที่ได้มาผมยังไม่รู้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ยังเก็บไม่ครบนะครับ ขาดอีก สอง ตัวนะครับ ขาดตัว M อีก สอง ตัว ซึ่งนะครับตัว M ก็อยู่ในแผนที่นะครับ ที่ผมบอกก็คือตัว M จะอยู่ในตรงนี้นะครับ เราก็ถ้าเกิดเราจะไปไปนะครับ เราก็วาร์ปไปได้เลย ทีนี้ผมจะมาบอกในเรื่องของการที่จะเก็บไอเทม เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเก็บไอเทม เราไปฟาร์มไอเทมแบบแบบปล่อยยาวนะครับ แล้วเกิดเราไม่ตั้งค่าการเก็บของนะครับ ช่องเก็บของของเราจะเต็มนะครับ พอมันเต็มแล้วเราจะไม่สามารถ คือมันก็เราต้องมานั่งเสียเวลาในการที่จะไปนั่งไปนั่งกดนะครับ ไปนั่งกดลบไอเทมหรือว่าแยกไอเทมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอ่ะทีนี้ผมจะให้ดูวิธีการตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานี่ครับ กดกดเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็มาตรงที่ option ด้านล่างที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ พอกดมานะครับ ให้เราเข้าไปตรงที่นะครับฟังก์ชัน auto นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน auto ถ้าเกิดผมกดที่คำว่า all นะครับ ปกติมันจะเป็นคำว่า all นะครับอ่ะกดแล้วดูนะครับ ดูผมยิงนะครับ ไอเทมนี่จะตกเข้ากระเป๋าแบบรัวๆครับ มันจะเก็บทุกอย่างนะครับ ที่เรายิงนะครับ แต่ว่าถ้าของคนอื่นมันจะไม่เก็บนะครับ ยกเว้นว่าอาจจะเวลานานไปหรือว่ารอเรารอเราไปกดเก็บเองนะครับ อันนี้จะได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยของเราไปแบบนี้ ถ้าเกิดเป็น all นะครับ มันจะเก็บไอไอเทมทุกชิ้นนะครับ เนี่ยครับ เก็บมาครับ ทุกอย่างจะเข้าตัวเราหมด แล้วมันจะทำให้กระเป๋าของเราเต็มได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเราใช้คำว่า all นะครับ นี่นะครับ สังเกตไหมครับ เนี่ยครับ เริ่มมาแล้วครับ ไอเทมเริ่มมานะครับ ตอนนี้จะทำให้กระเป๋าของผมเต็มนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูที่เดิมนั่นแหละครับ ถ้าเกิดเราตั้ง normal นะครับ อ่า magic นะครับ หรือว่า epic เนี่ย เอาระดับ epic เลยก็ได้ครับ ถ้า epic เนี่ยมันจะเก็บตั้งแต่ของ option สีฟ้าขึ้นไปนะครับ ที่เป็นสีฟ้า แต่ว่าสีขาวมันจะไม่เก็บนะครับ มันจะเก็บพวกของสีฟ้าขึ้นไป แต่ว่าของสีฟ้าถามว่ามันรกกระเป๋าไหม มันก็รกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ตกค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับไอเทมที่เป็นสีฟ้า อ่ะ ดูก่อนนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไอเทมสีฟ้านะครับ อันนี้ยังไม่มีตกนะครับ ถ้าเกิดเราจะปล่อยยายาฟาร์มยาวๆนะครับ ให้เราไปตั้งค่านะครับ ตามนี้ครับ ให้ไปตั้งค่า เป็นนี่นะครับ ไอตัวเนี่ย ยู เอ็น นะครับ ผมอ่านไม่ออกว่ามันอ่านว่าอะไรครับ แต่ว่าให้ตั้งเป็นตัวเนี้ยครับ ตัวนี้มันจะเก็บนะครับ มันจะเก็บเอ่อเครื่องประดับนะครับ เก็บเครื่องประดับแล้วก็ตัวอักษรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปกด none นะครับ ถ้ากด none เมื่อไหร่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ กด none เมื่อไหร่คือมันจะไม่เก็บสักอย่างนะครับ ต่อให้เป็นตัวอักษรมันก็ไม่เก็บนะครับ มันจะทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเพราะฉะนั้นการใช้ none เนี่ย มันเป็นการใช้เวลาที่เราจะเก็บเวลเท่านั้นนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องการของแล้วเราต้องการที่จะเก็บเวลอย่างเดียวนะครับ ก็ให้เอาตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นเป็น none นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเก็บของนะครับ ให้เอาเป็นตัวนี้ครับ ตัว ยู เอ็น ไอ นะครับ ตัวนี้ให้เราเลือกตัวนี้มันจะเป็นการเก็บเครื่องประดับ ซึ่งเครื่องประดับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะเก็บในส่วนของตัวอักษรให้เราด้วยนะครับ none นี่ห้ามเลยนะครับ มันจะไม่เก็บ ถามว่า none ได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้าใช้ none เราจะต้องดูหน้าจอด้วย ถ้าเกิดตัวอักษรตกเราจะต้องเก็บเองนะครับ ถึงจะได้นะครับ ถ้าเกิดกด none เพราะฉะนั้นตัวนี้จะง่ายสุดครับ ตัว ยู เอ็น ไอ นะครับ ตัวนี้ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ไปฟาร์มในตัวอักษรที่มันขาดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามีตัว S นะครับ ตัว U ตัว M นะครับ แล้วก็เลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับ ที่ขาดตลาดอยู่ตอนนี้ไม่มีใครวางขายเลยนะครับ อันนี้ได้ตัว S มาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ได้ตัว S มานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเรื่องของ เอ่อตัวอักษรไปขายนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะขายได้นะครับ ก็ฟาร์มกันยาวๆ เพราะว่าไม่จำเป็นว่าต้องเลเวลสูงขอแค่ตี monster map นั้นๆไหว ซึ่งตัว S เนี่ยเป็น map ในช่วงเริ่มต้นนะครับ คนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บของพวกนี้ไปขายได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการเก็บตัวอักษรไปขายนะครับ แล้วก็การตั้งค่าให้มันเก็บไอเทมให้เราก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ค่อยเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ